สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPJ TV อีกเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มานะครับ ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงมาณที่นี้ด้วย เอ่อ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ ที่มีราคาถูกที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ว่าข้อเสียหรือปัญหาที่เจอนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่ผมใช้มากับตัวนะครับ เอ่อ เครื่องยนต์พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ โอ อี เอ็ม นะครับ ก็ประมาณว่ามันเป็นคล้ายๆว่าโรงงานมีบล็อกเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ ก็แค่ผู้จัดจำหน่ายมาตีแบรนด์แล้วเอามาขายนะครับ เครื่องพวกนี้ก็จะมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของอะไหล่อยู่แล้วนะครับ ทำให้หาอะไหล่ค่อนข้างง่าย เอ่อ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ ก่อนอื่นเลยปัญหาที่ผมเจอก็คือ หนึ่งเลยนะครับ เรื่องปัญหาเรื่องเสียงวาล์วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการตั้งวาล์วตามมาตรฐานของ เอ่อ Honda ไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าพอสตาร์ทไปเสียงวาล์วก็ยังมีความดังอยู่ดีนะครับ ผมก็ตั้งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเงียบนะครับ ก็ปรากฏว่าตั้งไปจนวาล์วยันเลยนะครับ กว่ามันจะเงียบ ซึ่งก็ทำให้เครื่องสตาร์ทติดยากนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นกระเดื่องวาล์วนะครับ ซึ่งผมได้พยายามตั้งไปแล้วนะครับ พอตอน เอ่อ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ วาล์วตัวนี้มันก็จะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาเครื่องทำงาน ซึ่งผมพยายามแก้แล้วมันก็ทำไม่สำเร็จนะครับ ก็ท่านผู้ชมรับตรงนี้ได้ก็มันไม่ใช่ปัญหาอะไรมากนะครับ ก็เครื่องก็จะทำงานได้ปกติเพียงแค่มีเสียงนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวก วัสดุต่างๆนะครับ ในเครื่องยนต์พวกนี้นะครับ วัสดุตัวนี้ก็มีความบางค่อนข้างบางนิดนึงนะครับ เอ่อลานสตาร์ทตัวนี้ผมว่ามีความยวบยาบ ก็อย่างว่าแหละครับก็ราคาประมาณนี้ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วรับได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อในส่วนของคันเร่งนะครับ พวกนี้นะครับก็มีความค่อนข้างที่จะบางพอสมควร และกาวกาวไนท์ที่เคลือบมานะครับไม่ค่อยกันสนิมสักเท่าไหร่ นี่นะครับ ฝาวาล์วผมก็ไปทำสีใหม่นะครับเพราะว่ามันสนิมขึ้น ได้ง่าย ในส่วนของหม้อกรองอากาศนะครับ หม้อกรองอากาศตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ พอใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ปกติเหมือนกันแต่มันก็จะยวบยาบนุ่มนิ่ม นิดนึง นี่นะครับ ในส่วนของกรองอากาศตัวนี้นะครับวิธีบำรุงรักษาให้เครื่องมัน เอ่อทนทานใช้งานได้นานๆนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนำฟองน้ำตัวนี้นะครับ ไปจุ่มในน้ำมันเครื่องใหม่ที่เจือจางด้วยเบนซินนิดนึงนะครับให้มันพอ พอเหลวๆนิดนึงแล้วก็จุ่มไปบีบให้หมาดนะครับ จะทำจะสามารถทำให้กรองฝุ่นได้ดีกว่าแบบนี้นะครับ อ่ะอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ ผมไม่ได้เจอมันกับตัวนะครับแต่ได้ไปเห็นมา นั่นก็คือ เมื่อเครื่องยนต์พวกนี้นะครับใช้งานไปสตาร์ท สตาร์ท ใช้งานเหมือนสตาร์ทสูบน้ำไปนานๆนะครับ ก็จะเกิดอาการหลอดวาล์วที่อยู่ในนี้นะครับเกิดอาการหลวมหรือหลุดได้นะครับ ให้ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมีเครื่องแบบนี้อยู่นะครับเวลาสูบน้ำไป สัก สามสี่ ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงนะครับก็ให้ท่านผู้ชมพักเครื่องบ้างนะครับเพื่อที่จะลดโอกาสที่ หลอดวาล์ว มันหลุดได้นะครับ นี่นะครับผมสเก็ตภาพ หลอดวาล์วให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มันเป็นตัวประคอง วาล์วนะครับซึ่ง มันจะอยู่ในขดสปริงนะครับตัวนี้นะครับ ก็ให้พักเครื่องบ้างนะครับ ในส่วนของ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันตัวนี้ก็มีความหนาค่อนข้างปกติเหมือนกับเครื่อง ญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ และอีกปัญหาหนึ่งที่ผมได้เจอมานะครับ ท่านผู้ชมสังเกตที่ป้ายไหมครับ มันเขียนว่าเจ็ดแรงม้า ซึ่ง ผมมีเครื่องยนต์ที่ประกอบไปในคลิป อี พี ที่สิบสอง นะครับ ผมใช้ตัวนั้นในการสับหยวกกล้วย ซึ่งผมใช้มูเล่ขนาด เอ่อ สี่นิ้วนะครับ ขับ ตัวมูเล่ของเครื่องสับหยวกกล้วยขนาด หกนิ้วนะครับ ปรากฏว่า เครื่องคาวาซากิตัวนั้นนะครับ สามารถขับ แล้วก็สับหยวกกล้วยได้อย่างสบายไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่พอ เอ่อ เครื่องยนต์ตัวนั้นมีปัญหานะครับ ก็คือปะเก็นรั่ว ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อเครื่องยนต์ตัวนี้มาแก้ขัด ไปก่อนนะครับ ก็ปรากฏว่าผมใช้มูเล่ขนาด สองนิ้วนะครับ ในการขับมูเล่ เครื่องสับหยวกกล้วยขนาดหกนิ้ว ปรากฏว่า สับไปแล้วมีอาการแบบขับไม่ไหวนะครับ เกิดอาการดับ เกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นนะครับ ก็ นำไปพิจารณาดูนะครับ ในส่วน ผมว่ากำลังที่ได้มากับป้ายนะครับ ไม่น่าจะถึงนะครับ เพราะว่าขนาดเครื่องคาวาซากิที่ผมประกอบไปใน อี พี สิบสอง มีขนาด หกจุดห้า แรงม้าก็สามารถขับ ด้วยมูเล่ สี่นิ้วได้อย่างสบายนะครับ ส่วน วิธีบำรุงรักษาเครื่องยนต์พวกนี้นะครับ ก็ เวลาใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดเจ้าตัววาล์วน้ำมันตัวนี้นะครับ ปิดไป แล้วก็ปล่อยให้เครื่องยนต์มันทำงานจนน้ำมันในถ้วย มันหมดไปนะครับ แล้วก็เครื่องดับเอง จากนั้นก็ปิดสวิตช์ มันก็จะสามารถทำให้ พวก โอลิงต่างๆ สามารถเซฟโอลิงต่างๆ ให้ มีอายุที่ยืนยาวได้นะครับ ในส่วนของอัตราการกินน้ำมันของเครื่องยนต์ ราคาถูกพวกนี้นะครับ ก็ อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ไม่ได้กินมากกว่าเครื่องยนต์ราคา สูงสักเท่าไหร่นะครับ เสียงท่อก็เป็นเสียงท่อแบบปกติเหมือนเครื่องยนต์ทางญี่ปุ่นเลย ก็เครื่องยนต์พวกนี้นะครับ ในความคิดของผมก็จะเหมาะในงานที่เกี่ยวกับ พวกงาน ดี ไอ วาย ทำรถ <coughs> ทำรถมอเตอร์ไซค์เล่นอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับงานที่ใช้ หนักๆหรือนานๆนะครับ ถ้าใช้งานเกี่ยวกับพวกนั้นก็ควรที่จะ มีการพักของเครื่องยนต์บ้างนะครับ เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งาน ของตัวเครื่องยนต์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องถ่ายน้ำมันตามระยะที่ในคู่มือบอกไว้นะครับ ก็หวังว่าอาจจะเป็น เอ่อ มีส่วนช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อเครื่องยนต์ ให้กับท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เอ่อ อัดคลิปตอนสตาร์ทด้วยนะครับว่าเสียงวาล์วมันเป็นยังไงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ท่านผู้ชมได้ ฟังกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายวิธีการสตาร์ทแล้วก็วิธีการดับเครื่องก่อนที่จะสตาร์ทนะครับ เพราะว่าผมจะไม่อธิบายในขณะที่เครื่องยนต์กำลังทำงาน เดี๋ยวเสียงเครื่องมันจะ กวนรบกวนในการอธิบายซะเปล่าๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะใช้ไมค์ ในการ เอ่อพยายามให้ได้ยินเสียงวาล์วให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า ระหว่างไมค์ที่รับเสียงกับเสียงจริงมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายาม ลองให้ท่านผู้ชมได้ยินดูนะครับ เสียงกระเดื่องวาล์วมันดังขนาดไหน เอ่อวิธีการสตาร์ทนะครับ เมื่อเราเติมน้ำมันไปในถังเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการโยก วาล์วน้ำมันนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านปิด ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านเปิดให้น้ำมันเข้า มาลงในคาบูนะครับ จากนั้นก็โยกสวิตช์ ไปนับหนึ่ง on นะครับ แล้วก็ให้ทำการ ปิดโช้ค นะครับ เอ่อฝั่งนี้ก็จะเป็นการ เปิดโช้ค ด้านนี้ก็จะเป็นการคือแผ่น แผ่นปิดนะครับ ก็จะไปปิดปากคาบูให้น้ำมันหนานะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็คันเร่งอยู่ที่ประมาณกึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะ อาจจะต้องใช้เท้าในการสตาร์ทด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเลยครับ อ่านะครับ เมื่อปิดวาล์วน้ำมันนะครับ ก็ปล่อยจนเครื่องดับแล้วก็ปิดสวิตช์ตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้นะครับ ผมจำตำแหน่ง ปิดเปิดโช้คผิดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย อ่า แล้วก็ปิดท้ายคลิปนี้นะครับ ผมก็จะฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้คิดด้วยนะครับ ก็คือ <coughs> ถ้าเราซื้อเครื่องยนต์มา จะถูกจะแพงนะครับ ถ้าเราดูแลรักษาไม่ถูกต้องหรือผิดวิธีนะครับ ต่อให้เครื่องเป็นหมื่น ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ยาวๆได้หากท่านผู้ชมไม่ดูแลนะครับ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ผมก็ขอฝาก ให้ท่านผู้ชมกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับ ช่องนี้ต่อไปด้วยนะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับที่รับชม